สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ NokiaGang.com นะครับ วันนี้จะมาพบกับรีวิวตัวเครื่อง Nokia Lumia 930 นะครับ สมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่จาก Microsoft นะครับผมสำหรับรุ่นนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 5 นิ้วนะครับ ความละเอียด Full High Def นะครับ 1920 x 1080 พิกเซล หน้าจอนะครับเป็น Clear Back Display นะครับแสดงผลชัดเจนแม้อยู่ท่ามกลางแสงแดดนะครับ หรือกลางแจ้งนั่นเอง และมีกระจกกันรอย Corning Gorilla Glass 3 นะครับ เหนือหน้าจอแสดงผลนะครับ ก็จะมีกล้องหน้านะครับผม แล้วก็มีเซ็นเซอร์ต่างๆ ลำโพงสำหรับสนทนานะครับ ใต้หน้าจอแสดงผลก็จะมีปุ่มเมนูแบบสัมผัส 3 ปุ่มเช่นเคยนะครับ มีปุ่มย้อนกลับ ปุ่ม Start นะครับ แล้วก็ปุ่มค้นหา ด้านล่างตรงนี้จะเป็นไมโครโฟนสำหรับสนทนานะครับ มาดูด้านซ้ายของตัวเครื่องนะครับ ก็จะโล่งๆนะครับ ขอบของตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับ จะขึ้นมาจากวัสดุขึ้นมาจากโลหะชิ้นเดียวนะครับ แล้วก็ทำเป็นโครงหลักของตัวเครื่องเลยนะครับ ก็จะเหมือนกับ Nokia Lumia 925 นะครับ ที่ขึ้นจากโลหะชิ้นเดียวเช่นเดียวกันนะครับ ด้านบนนะครับ ก็จะพบกับช่องต่อชุดหูฟังขนาดมาตรฐานนะครับ 3.5 มิลลิเมตร ตรงนี้จะเป็นช่องสำหรับใส่ซิมการ์ดนะครับสำหรับ Nokia Lumia 930 นะครับ จะแตกต่างจาก Lumia รุ่นเก่าๆ ก็คือไม่ต้องใช้ที่จิ้มสำหรับเปิดถาดซิมนะครับสำหรับรุ่นนี้ใช้เล็บเปิดออกมาได้เลยทันทีนะครับ จะใช้เป็นแบบนาโนซิมนะครับ และต่อมาด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ จะเป็นปุ่มปรับระดับเสียงสนทนานะครับ ปุ่มล็อกและปลดล็อกตัวเครื่อง เมื่อกดค้างไว้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มชัตเตอร์ หรือว่าเข้าสู่โหมดกล้องแม้เครื่องล็อกอยู่ก็ตามนะครับ กดค้างไว้นะครับ ก็จะเข้าสู่โหมดกล้องทันทีนะครับ ด้านล่างก็จะพบกับช่อง Micro USB นะครับสำหรับชาร์จและก็เชื่อมต่อข้อมูลกับคอมพิวเตอร์นะครับ ด้านหลัง ก็จะเป็นวัสดุมาจากโพลีคาร์บอเนตนะครับ กล้องเซ็นเซอร์ความละเอียด 20 ล้านพิกเซลนะครับ พร้อมเทคโนโลยี PureView Lens Size นะครับ แฟลชคู่ LED 2 ดวง และระบบป้องกันการสั่นไหวขณะถ่ายลดการสั่นไหวขณะถ่ายภาพนะครับ OIS นั่นเอง ตรงนี้ก็จะเป็นลำโพง speaker นะครับ 2 จุดตรงนี้ ก็จะเป็นไมโครโฟนสำหรับบันทึกวิดีโอนะครับผม สำหรับรีวิวในส่วนอื่นๆของ Nokia Lumia 930 ติดตามชม ได้ที่นี่เร็วๆนี้ครับผม